สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆ สวัสดีช่องหนูนาพาโชคสวนสุขทางใจค่ะ มื้อนี้ก็กลับมาอีกแล้วค่ะ บรรยากาศสวนค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็อยู่ไร่อยู่สวนเนาะค่ะ ยิ่งเราเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ยิ่งบ่มีเวลาไปไสเลยค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาย้ายกระถางดอกไม้ค่ะ หลังจากเอาหินมาเทพื้นแล้วแล้วเนาะค่ะ ก็สิจัดเป็นสวนค่ะพี่น้อง เน้นสไตล์บ้านสวนเนาะค่ะ งบประมาณที่เรามีจัดก็บ่ได้หลายเนาะค่ะ ก็จะเน้นสวนสะอาดน่าอยู่ร่มรื่นเนาะค่ะ สวนในสวนยางเนาะ กระถางดอกไม้ก็เป็นดอกไม้ที่เราเอามาปลูกไว้ได้เดือนกว่าแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เริ่มติดแล้ว เราก็สิย้ายเข้าไปในพื้นบ้านที่เราจัดหินไว้ค่ะ สิ่งที่เราเลือกกลับมาอยู่บ้านเนาะค่ะพี่น้อง หลังจาก2เดือนไปเนาะ ความแตกต่างก็เริ่มมีให้เห็นแล้วค่ะพี่น้อง เราก็เลือกลงมือเฮ็ดเองเนาะค่ะ พออธิบายให้คนอื่นเห็นเพิ่นก็บ่เข้าใจในสิ่งที่เราอยากเฮ็ดเนาะ เพิ่นก็คิดว่าเราเฮ็ดบ่ได้เนาะ ทั้งเฮ็ดบ่ได้ทั้งเพิ่นก็บ่เชื่อนำค่ะ หลังจากมื้อนั้นถึงมื้อนี้ ทุกๆคนที่เพิ่นมองเข้ามาเพิ่นก็เริ่มเห็นแล้วค่ะว่าเราเฮ็ดได้เนาะ เราก็จะเริ่มเฮ็ดจากขุดแปลงผักเนาะค่ะ เฮ็ดผัก เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนค่ะพี่น้อง ยิ่งตอนนี้แฮ่งเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแล้ว เราก็พิสูจน์ให้เพิ่นเห็นเนาะว่าเราสามารถอยู่บ้านได้ ถ้าเกิดเราบ่คาดหวังสูงเนาะค่ะพี่น้อง เราก็พออยู่ได้อยู่เนาะ เราก็มีสวนยาง มีไร่ มีนา มีบ้าน พอได้อยู่ได้กินเนาะ บ้านบ่ต้องเช่า ข้าวบ่ต้องซื้อเนาะค่ะ ยิ่งเฮ็ดชีวิตให้มันพอเพียงมันก็ยิ่งอยู่ได้เนาะค่ะ แต่ถามว่าความทุกข์ทางใจบางเทื่อมันก็มีแหน่ เพราะว่าเราบ่ได้มีคนซัพพอร์ต ยิ่งพ่อเพิ่นก็บ่ได้เข้าใจ เอื้อยอ้ายบางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้เข้าใจในสิ่งที่เราอยากเฮ็ด แต่เราก็เน้นเฮ็ดเป็นปฏิบัติให้เพิ่นเห็นว่าเราสามารถเฮ็ดได้ จากมื้อนั้นถึงมื้อนี้ก็เริ่มเฮ็ดให้เพิ่นเห็นแล้วว่า เออ เราสามารถเฮ็ดได้เนาะค่ะ ถึงเพิ่นจะยังบ่ได้เข้าใจ 100% แต่ว่าเพิ่นก็เริ่มรู้แล้ว รู้ทิศทางที่เราต้องการที่จะเฮ็ดว่าเราสิเฮ็ดหยังค่ะ สวนสุขทางใจของเราเนาะค่ะพี่น้อง ถ้ามื้อใดบรรยากาศรกๆ เราก็จะมากวาดจั่งซี้เนาะค่ะ เน้นกวาดยางค่ะพี่น้อง เฮ็ดเวียกจนจ่อยเลยค่ะพี่น้อง แฮ่งจ่อยแฮ่งดำแฮ่งแหล่เนาะค่ะ เราก็อยากแต่งตัวงามๆ ให้มันเน้นสะอาดค่ะพี่น้อง มองเข้ามาให้มันร่มรื่นเนาะค่ะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดติดตามช่องเราแหน่เด้อค่ะพี่น้อง วิถีชีวิตบ้านเราเนาะ จั่งใดก็กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้เนาะ ให้กันแหน่เด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็จะพาพี่น้องลงไปเบิ่งคอกหมูค่ะพี่น้อง มื้อนี้เอาแกบมาไว้เนาะค่ะ แกบไว้ตั้งแต่2มื้อก่อนฝนจะตกแล้วค่ะ มื้อนี้ฝนบ่ตกเนาะ ก็จะมาแบกแกบไปใส่คอกหมูค่ะ เห็นโตน้อยๆจั่งซี้แต่ก็พลังเหลือล้นเด้อค่ะพี่น้อง แบกแกบไปใส่คอกหมูเนาะ มื้อนี้ก็สิบ่มีหยังหลายค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องเห็นบรรยากาศของเราไปเลยเนาะค่ะ ก็จะขอจบคลิปพี่น้องไปเท่านี้เนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องหนูนาพาโชคสวนสุขทางใจแหน่เด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอจบคลิปพี่น้องเพียงเท่านี้เนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ